สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รับน้องมาใหม่ค่ะ ก็บ่แม่นมาใหม่หรอกค่ะ ขายเคยขายน้องไปเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะ เขารับไปสองเจ้าสามเจ้า เขาเลี้ยงบ่ได้ ก็ต้องเอากลับมาคืน ของมันสิเป็นของเฮา มันก็ต้องเป็นของเฮาคือเก่า น้องบ่อยู่กับเขาค่ะ น้องบิน น้องหนี ดูที่พอกลับมาถึงบ้านเอามาคืนเจ้าของเดิม หิวโซมา หิวแบบเหมือนอดอยากมากมาย พี่น้อง ดู ขาดสิเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาคือเก่าเนาะ ขายไปสองเจ้าสามเจ้า ขายต่อขายทอด แต่น้องบ่อยู่นำไผน้องหนีตลอด แต่พอกลับมาบ้านหาเจ้าของเดิม ดูดิน้องนิ่ง กินข้าว เรียบร้อย เชื่องมาก